คนบันเทิงปังสุดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คว้าเงินเต็มเป๋าความนิยมท่วมท้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถือเป็นปีทองของเหล่าคนบันเทิงหลายๆคน ทั้งรุ่นพี่ที่ยังคงเป็นผู้ทรงอิทธิพลในวงการบันเทิง มีงานเข้ามาไม่ขาดสาย และรุ่นใหม่ที่เข้ามาโดดเด่นกลายเป็นดาวเด่นในวงการ เรียกความนิยมจากแฟนๆได้อย่างท่วมท้น เริ่มต้นที่ซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของวงการบันเทิงที่ยังคงยืนหยัดเป็นนัมเบอร์วันตลอดกาลสำหรับนางเอกสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ที่ปีนี้ยังคงคว้างานพรีเซนเตอร์อย่างต่อเนื่อง และยังสามารถกวาดเรตติ้งจากงานละครเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจได้สูงสุดถึง หกจุดหนึ่งสามห้า พร้อมดันพระเอกหนุ่มมิกทองระย้าให้กลายเป็นหนุ่มฮอต จนสามารถคว้างานพรีเซนเตอร์และงานอีเวนต์สร้างรายได้เข้ามาอย่างมากมายอีกด้วย ต่อด้วยรุ่นพี่อีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงคงเป็นไปไม่ได้สำหรับตัวแม่แฟชั่นอย่างชมพู่อารยาเอฮาเกตที่ปีนี้ถือเป็นอีกหนึ่งปีทองที่มีงานหลากหลาย เข้ามาให้โกยทรัพย์เข้ากระเป๋าอย่างเต็มเหนี่ยว โดยไฮไลท์แห่งปีอยู่ที่ตำแหน่งแอมบาสเดอร์โบกินี่คนแรกของประเทศไทย ตามมาด้วยนางเอกสาวมากฝีมือที่ไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหนก็ตีบทแตกคว้ารางวัลมาครองได้แบบไม่มีใครค้านสายตาสำหรับเบลล่ารานีแคมเปญที่ปีนี้ยังคงฮอตต่อเนื่องคว้างานสร้างเงินกลายเป็นเศรษฐีอีกหนึ่งคนได้ทั้งตลอดปี มาที่รุ่นใหม่ไฟแรงที่สร้างปรากฏการณ์เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆได้ตลอดทั้งปีสำหรับคู่จิ้นสายวายไบร์ทวินที่กลายเป็นดวงดาวใหม่ที่ฉายแสงโดดเด่นมาตลอดทั้งปีจากซีรีส์เรื่องเพราะเราคู่กัน Together The Series จนกลายเป็นนักแสดงวัยรุ่นชายที่ทรงอิทธิพลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปอย่างงดงาม และอีกหนึ่งคู่จิ้นสายวายที่ขาดไม่ได้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นก็คือคู่ของมิวกลัฟที่แจ้งเกิดด้วยผลงานซีรีส์ TharnType The Series เกลียดนักมาเป็นที่รักกันซะดีๆ ที่แฟนๆให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น จนขึ้นแท่นเป็นหนุ่มฮอตที่แฟนๆชาวไทยและต่างประเทศ ต่างพร้อมใจให้ทั้งสองหนุ่มมาอยู่ในใจได้อย่างง่ายดาย ด้วยบทบาทบอกได้ว่าฟินขั้นสุดแบบกระพริบตาไม่ลงเลยทีเดียว